โอ้ยก้อยกุ้งแซ่บๆครับพี่น้องมาเนี่ยดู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  อ่าพี่สนุจัดมาเอาส้มผักมาน้ำ
เอาไป
ข้าวเหนียว
จัดจัด
ก้อยกุ้งก้อยกุ้งผักดองแซ่บๆครับพี่น้องมาเนี่ย
อันนี้นะ
เอ๊ะผักแพ้วเข้ากันมาผักแพ้ว
เอากัน
เอาส้มตำน้ำส้มตำโอ้ยคักเองลืมวะ แซ่บๆแซ่บๆครับพี่น้องแซ่บก้อยกุ้งก้อยกุ้ง ก้อยกุ้งครับก้อยกุ้งแซ่บ ส้มตำผัก
ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ
อุ้ยข้าวเหนียวมาข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ
ข้าวไหม้บ่เนี่ยข้าวไหม้บ่
เขาไหม้เขาไหม้
ไม่ละเนาะ
โอ้ยข้าวไหม้แซ่บเนาะส้มตำ ส้มตำเจนุ้ยโอ้โหกระถินริมรั้ว น้ำปลาร้าแซ่บผักส้มผัก แต่ว่าสูตรเด็ดมันอยู่จานใหญ่ดิ <laughs> สูตรเด็ดอยู่อยู่ก้อยกุ้งนี่สูตรเด็ด มามากอก ข้าวคั่วใหม่ๆบักนาวบีบเหยาะใส่บ่เลย
หอม
พริกขั่วตำไหมที่มันค่อยแซ่บได้ของพวกนี้ อย่าค้างคืนดิ ก้อยกุ้ง กุ้งธรรมชาติเด้ครับพี่น้อง กุ้งธรรมชาติเด้
แต่ถอดปลั๊กไมโครเวฟ
มาจากน้ำพองมั้งกุ้งนี่
ค่อยดีปานใดวะ
กุ้งน้ำพอง
ปากฮ้อนๆไม่ติดเปียเลย
กุ้งเต้น
ให้นะจ๊ะ
แซ่บๆครับพี่น้องแซ่บๆ โอ้ยเสือเดือดผักดอง ส้มผัก ตำบักหุ่งบักกอก มาพี่น้องมาข้าวเหนียวพร้อมข้าวเหนียว โอ้ยรสชาติว่ะ ปลาร้านัวครับปลาร้านัวครับ โอ้ยผักกลับมา สูตรเด็ดสิกินเนี่ยนะครับนี่ กุ้งเต้นเนี่ยครับพี่น้องแซ่บนี่ มานำกันนะครับพี่น้องครับขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เอฟ ซี YouTube ธนกรมาป้องครับพี่น้อง